ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงค้นวิถีของข้าพระองค์ และการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคย กับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราจะอยู่กับเจ้าเสมอไป นี่เป็นคำพูดสุดท้ายของเราก่อนขึ้นสวรรค์ เรายังคงย้ำเตือนถึงคำสัญญานี้ให้แก่ทุกคนที่เงี่ยหูฟัง มนุษย์ต่างตอบสนองต่อการสถิตอยู่ด้วยของเราแตกต่างกันไป คริสเตียนส่วนใหญ่ยอมรับว่าคำพูดของเราเป็นความจริง แต่พวกเขากลับเพิกเฉยความจริงนี้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ในขณะที่บางคนอาจรู้สึกกลัว หรือถึงกับโกรธเคืองเมื่อรู้ว่าเราเห็นและรับรู้ทุกสิ่งที่เขาทำ พูด และแม้แต่คิด ทว่ายังมีคนอีกจำนวนหนึ่ง ที่ให้คำสัญญาอันยิ่งใหญ่นี้เป็นศูนย์กลางแห่งชีวิต และพวกเขาก็ได้รับพระพรอย่างล้นเหลือเกินกว่าที่จะคาดคิดได้ หากเจ้าให้การสถิตอยู่ด้วยของเราเป็นศูนย์กลางในชีวิตเจ้า สิ่งต่างๆในชีวิตของเจ้าก็จะลงตัวอย่างพอดิบพอดี แม้เจ้าแหงนมองเราด้วยตาใจของเจ้า เจ้าก็จะมองโลกรอบๆตัวเจ้าจากมุมมองของเรา ลูกเอ๋ย เราอยู่กับเจ้าเสมอ ความจริงนี้จะทำให้ทุกช่วงเวลาของชีวิตเจ้ามีความหมาย อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ